ตอนที่หนึ่ง แสงเล็กๆ บนฟ้าไกล การละครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขา มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าลิน ลินไม่ใช่เด็กเก่ง ไม่ใช่เด็กกล้า และไม่เคยเป็นคนที่ใครเรียกว่าพิเศษ ทุกครั้งที่ลินทำผิดพลาด เขามักจะก้มหน้าพูดกับตัวเองเบาๆว่า เราคงทำไม่ได้หรอก คืนหนึ่ง ขณะลินนั่งอยู่หน้าบ้าน เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า และเห็นดาวดวงหนึ่งส่องแสงริบหรี่กว่าใคร ทำไมดวงนั้นถึงยังส่องแสงอยู่ ทั้งที่ดูอ่อนแอจังนะ ลินพึมพำ ทันใดนั้น เสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้นในใจเขา เพราะฉันยังไม่ยอมดับ เหมือนที่เธอยังไม่ยอมแพ้ ลินนิ่งไป หัวใจเขาอุ่นขึ้นอย่างไม่รู้ตัว คืนนั้นเป็นคืนแรกที่ลินหลับไปพร้อมความคิดใหม่หนึ่งอย่าง บางทีเราอาจไม่ได้ไร้ค่าอย่างที่คิด และดาวดวงเล็กบนฟ้าก็ส่องแสงแรงขึ้นอีกนิดหนึ่ง ตอนที่สอง ก้าวเล็กๆ ที่ไม่มีใครเห็น เช้าวันถัดมา ลินตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกแปลกใหม่ ไม่ใช่ความมั่นใจ แต่เป็นความกล้าที่จะลอง ที่โรงเรียน ครูถามคำถามง่ายๆ เด็กหลายคนยกมือทันที ลินลังเล มือของเขาสั่นเล็กน้อย เสียงเดิมในใจดังขึ้น อย่ายกเลย เดี๋ยวตอบผิด แต่ลินนึกถึงดาวดวงเล็กบนฟ้าที่ยังส่องแสงทั้งที่ไม่มีใครมองเห็น เขาสูดลมหายใจ แล้วยกมือขึ้นช้าๆ คำตอบของลินไม่สมบูรณ์ มีบางคำที่ผิด เสียงหัวเราะเบาๆ ดังจากมุมห้อง ลินหน้าแดง หัวใจเต้นแรง แต่ครูยิ้มให้เขาแล้วพูดว่าคำตอบยังไม่ถูกทั้งหมด แต่ครูดีใจที่เธอกล้าลอง ประโยคนั้นเหมือนแสงอุ่นๆ ส่องเข้ามาในใจลิน คืนนั้น ลินเงยหน้ามองฟ้าอีกครั้ง ดาวดวงเดิมยังอยู่ มันไม่ได้สว่างจ้า แต่มันไม่ริบหรี่ลง ลินยิ้มบางๆ แล้วกระซิบกับตัวเองว่า วันนี้เราไม่ได้เก่งขึ้น แต่เรากล้าขึ้น และนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้น ตอนที่สามวันที่ความพยายามยังไม่ให้รางวัล วันนั้นโรงเรียนจัดกิจกรรมวาดภาพ ครูบอกว่าไม่ต้องสวยที่สุด แค่ให้วาดในแบบที่เป็นตัวเอง ลินชอบวาดรูป แต่ไม่เคยเอาให้ใครดู เขาใช้เวลาทั้งหมดลงบนกระดาษ วาดท้องฟ้ายามค่ำคืน และดาวดวงเล็กดวงหนึ่งที่ยืนเด่นอยู่ลำพัง เมื่อถึงเวลานำผลงานไปติดบอร์ด ลินแอบหวังลึกๆ ว่าใครสักคนจะหยุดมองภาพของเขา แต่ไม่มีใครหยุด ไม่มีคำชม ไม่มีแม้แต่รอยยิ้ม เพื่อนบางคนเดินผ่านแล้วพูดว่า ธรรมดาจังเลย ลินยืนเงียบ หัวใจหนักอึ้ง คำว่าพยายาม ดูเหมือนไม่มีค่า คืนนั้นเขาไม่อยากมองฟ้า ไม่อยากเห็นดาวดวงนั้น แต่ก่อนจะหลับ เขาได้ยินเสียงแผ่วเบาอีกครั้ง แสงของฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ทุกคนมอง แค่ไม่ดับก็พอแล้ว ลินหลับตา น้ำตาไหลเงียบๆ แต่หัวใจค่อยๆเบาลง เขาเข้าใจว่าบางครั้งความพยายามไม่ได้ให้รางวัลทันที แต่ก็ไม่ได้สูญเปล่า เช้าวันใหม่ ลินยังหยิบดินสอขึ้นมา ไม่ใช่เพราะมีใครรอชื่นชม แต่เพราะเขายังอยากเป็นตัวเอง และบนท้องฟ้า ดาวดวงเล็กยังคงส่องแสงอย่างไม่เร่งรีบ ตอนที่ สี่ คนที่มองเห็นโดยไม่ต้องดัง บ่ายวันหนึ่ง หลังเลิกเรียน ลินนั่งวาดรูปอยู่ใต้ต้นไม้หลังโรงเรียน เป็นที่เงียบๆที่ไม่มีใครสนใจ เขาวาดเหมือนทุกครั้ง ไม่หวังคำชม ไม่หวังใครเห็น ภาพนี้อบอุ่นดีนะ เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆ ลินสะดุ้ง เงยหน้าขึ้น เป็นคุณตาภารโรงที่มักกวาดใบไม้อยู่มุมสนาม คนที่เด็กๆแทบไม่เคยทัก คุณตานั่งลงใกล้ๆ มองภาพของลินอย่างตั้งใจ ไม่เร่ง ไม่วิจารณ์ มันไม่ดัง ไม่สว่างจ้า แต่ดูแล้วสบายใจ คุณตาพูด ลินไม่รู้จะตอบอะไร เขาแค่ยิ้มเล็กน้อย คุณตาหยิบไม้กวาดขึ้น ก่อนเดินจากไป พร้อมทิ้งคำพูดไว้ว่า ของบางอย่างไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งกับใคร แค่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ก็พอแล้ว คืนนั้น ลินมองดาวดวงเดิม มันยังเป็นดวงเล็ก ยังไม่มีใครพูดถึง แต่ลินรู้สึกว่ามันไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะอย่างน้อยก็มีใครบางคนที่มองเห็นโดยไม่ต้องให้มันดัง ตอนที่ ห้า ความกล้าที่สั่นไหว หลังจากวันนั้น ลินยังคงวาดรูปใต้ต้นไม้ต้นเดิม แต่หัวใจของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาเริ่มคิดว่า บางที สิ่งที่เขาทำอาจมีความหมาย แม้จะไม่ยิ่งใหญ่ วันหนึ่ง ครูประกาศว่า โรงเรียนจะจัดนิทรรศการผลงานนักเรียน ใครอยากส่งผลงานเขียนชื่อไว้ได้ รายชื่อบนกระดานเต็มไปด้วยเด็กเก่ง เด็กดัง ลินยืนมองอยู่นาน มือของเขาสั่น หัวใจเต้นแรง เสียงในใจดังขึ้นอีกครั้ง ว่าอย่าเลย เรายังไม่พร้อม แต่เขานึกถึงคำของคุณตาและดาวดวงเล็กที่ไม่เคยดับ ลินค่อยๆเขียนชื่อตัวเองลงไป ตัวอักษรไม่สวย แต่ชัดเจน คืนนั้น ลินแทบไม่ได้นอน เขากลัว กลัวผิดหวัง กลัวตัวเองเสียใจ แต่ก่อนหลับ เขากระซิบกับดาวบนฟ้า ว่าถ้ามันไม่ดีพอ อย่างน้อยเราก็ลองแล้วนะ ดาวดวงเล็กส่องแสงนิ่ง ๆ ไม่ตอบ แต่เหมือนจะรับฟัง ลินหลับไปพร้อมความกลัว และความกล้าที่อยู่ในหัวใจเดียวกัน ตอนที่ หก เมื่อสายตาคนอื่นไม่ใช่คำตอบ วันเปิดนิทรรศการมาถึง ผลงานของเด็กๆ ถูกจัดวางเรียงราย ห้องโถงเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและรอยยิ้ม ภาพของลินถูกแขวนไว้ตรงมุมหนึ่ง ไม่ใช่มุมเด่น แต่ก็ไม่ถูกซ่อน เขายืนอยู่ห่างๆ ไม่กล้าเข้าใกล้ มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรง บางคนเดินผ่านโดยไม่หยุด บางคนหยุดเพียงครู่เดียวแล้วเดินต่อ มีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นบ้าง ลินเริ่มรู้สึกจุกในอก ความกล้าที่สั่งสมมาเหมือนจะสั่นคลอน ไม่เป็นไรนะ เสียงคุณตาภารโรงดังขึ้นข้างหลัง ท่านมายืนเคียงเคียงๆมองภาพเดียวกับลิน แสงของมันไม่ได้หายไป แค่คนยังไม่พร้อมมอง คุณตาพูด ลินมองภาพของตัวเอง ครั้งแรกไม่ผ่านสายตาคนอื่น แต่ผ่านสายตาของตัวเอง เขาเห็นความตั้งใจ เห็นคืนที่นั่งวาดจนดึก เห็นหัวใจของตัวเองในเส้นสี และทันใดนั้น ลินก็ยิ้มออกมา คืนนั้น ลินเงยหน้ามองฟ้า ดาวดวงเล็กยังอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้เขาไม่ได้ขอให้มันสว่างขึ้น เขาแค่ขอบคุณที่มันไม่เคยดับ ตอนที่ เจ็ด แสงที่เริ่มมาจากข้างใน หลังนิทรรศการผ่านไป ชีวิตของลินไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก เขายังเป็นเด็กเงียบๆคนเดิม ยังไม่ดัง ยังไม่เก่งที่สุด แต่สิ่งหนึ่งเปลี่ยนไป คือวิธีที่เขามองตัวเอง ลินเริ่มวาดรูปทุกวัน ไม่ใช่เพื่อโชว์ แต่เพื่อฟังหัวใจตัวเอง บางวันภาพสวย บางวันภาพเลอะ แต่ลินไม่ฉีกมันทิ้งอีกแล้ว เขาเริ่มช่วยเพื่อนที่นั่งข้างๆ วาดรูป ทั้งที่ตัวเองยังไม่มั่นใจ เขาแค่พูดว่า เราวาดแบบนี้มันสบายใจดี เพื่อนยิ้มและลองวาดตาม คืนนั้น ลินมองดาวดวงเดิม มันยังเล็ก ยังไม่โดดเด่น แต่ลินรู้แล้วว่า แสงของดาวไม่ได้เริ่มจากฟ้า มันเริ่มจากข้างใน จากการไม่ทอดทิ้งตัวเองในวันที่ยังไม่สมบูรณ์ ลินกระซิบเบาๆ เราจะส่องแสง แม้ไม่มีใครมองก็ได้ และดาวดวงเล็กเหมือนจะส่องแสงอบอุ่นขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตอนที่ แปด แสงที่เผื่อแผ่ เช้าวันหนึ่ง มีเด็กใหม่ย้ายเข้ามาในห้องเรียน เขานั่งเงียบๆ ก้มหน้า ไม่พูดกับใคร ลินมองเห็นภาพนั้น แล้วหัวใจเขาเต้นแผ่วๆ เหมือนเคยเป็นตัวเองในวันก่อน ในชั่วโมงวาดภาพ เด็กใหม่วาดรูปแล้วลบซ้ำๆ กระดาษเริ่มขาด มือสั่นเล็กน้อย ลินลังเล แต่เขาจำได้ดีว่า ความเงียบแบบนั้นเจ็บแค่ไหน เขาขยับเก้าอี้เข้าไปใกล้ ไม่พูดมาก แค่วางดินสอสีไว้ข้างๆ แล้วบอกเบาๆว่า ไม่ต้องสวยก็ได้ วาดให้มันรู้สึกดีก็พอ เด็กใหม่เงยหน้าขึ้น สายตายังกลัว แต่มีประกายเล็กๆ คืนนั้น ลินมองดาวบนฟ้า แล้วเข้าใจสิ่งหนึ่งอย่างชัดเจน แสงที่แท้จริง ไม่ได้ทำให้ตัวเองเด่น แต่มันทำให้คนอื่นไม่รู้สึกเดียวดาย ดาวดวงเล็กยังอยู่ แต่คราวนี้เหมือนมีดวงเล็กๆ อีกหลายดวง เริ่มส่องแสงใกล้กัน ตอนที่ เก้า คืนที่ดาวอ่อนแรง แม้ลินจะดูเข้มแข็งขึ้น แต่เขาก็ยังเป็นเด็กคนเดิมที่มีวันที่เหนื่อยและสับสน วันหนึ่ง ภาพวาดของเขาถูกวิจารณ์แรง คำพูดไม่ได้ดัง แต่คมพอจะบาดใจ ลินกลับบ้านเงียบๆ ไม่หยิบดินสอ ไม่มองฟ้า คืนนั้น ท้องฟ้ามืดกว่าทุกคืน เมฆหนาทึกบังดาวจนหมด ลินนั่งกอดเข่า น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เราพยายามแล้วนะ ทำไมมันยังเจ็บอยู่ ไม่มีเสียงตอบจากฟ้า มีเพียงความเงียบ แต่แล้วมีมืออุ่นๆวางลงบนไหล่ คุณตาพานโรงยืนอยู่ข้างๆ ดาวทุกดวงมีคืนที่ถูกเมฆบังคุณตาพูดเบาๆ แต่แสงไม่ได้หายไปไหน ลินเงยหน้ามอง แม้มองไม่เห็นดาว แต่เขารู้ว่ามันยังอยู่ คืนนั้น ลินไม่ฝืนให้ตัวเองเข้มแข็ง เขาแค่ยอมรับว่า วันนี้เขาเหนื่อย และนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของความกล้า ตอนที่ สิบ แสงที่ไม่ต้องพิสูจน์ เช้าวันใหม่มาถึง ท้องฟ้าหลังฝนใสกว่าที่ลินจำได้ อากาศเย็นอ่อนๆ เหมือนกำลังโอบกอดใครสักคน ลินหยิบดินสอขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยความคาดหวัง แต่ด้วยความอ่อนโยนต่อตัวเอง เขาวาดภาพเดิม ท้องฟ้ายามค่ำและดาวดวงเล็กดวงหนึ่ง แต่ครั้งนี้รอบๆดาวดวงนั้น มีดาวดวงอื่นๆมากมาย ไม่สว่างเท่ากัน ไม่สมบูรณ์เหมือนกัน แต่ส่องแสงอยู่ร่วมกัน ในวันนั้น ลินไม่กลัวคำวิจารณ์ ไม่กลัวการเปรียบเทียบ เขาเข้าใจแล้วว่า คุณค่าของเขาไม่ต้องพิสูจน์ด้วยการโดดเด่น คืนนั้น ลินมองฟ้าเป็นครั้งสุดท้าย ในฐานะเด็กที่ไม่เชื่อในตัวเอง เขากระซิบเบาๆด้วยรอยยิ้มว่า ขอบคุณนะ ที่ไม่เคยดับ แม้ในวันที่เรามองไม่เห็นตัวเองเลย ดาวดวงเล็กยังคงอยู่ ไม่ได้สว่างจ้า ไม่ได้พิเศษกว่าดวงอื่น แต่เพียงพอสำหรับการเป็นตัวมันเอง